วัดเทพธิดารามวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวัดแห่งนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ ที่นี่นะครับเป็นวัดอารามหลวงที่อยู่ควบคู่กับกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่ สาม โดยโดดเด่นในเรื่องของศิลปะผสมผสานระหว่างไทยกับจีนนะครับ รวมถึงเป็นที่ตั้งของกุฏิสุนทรภู่กวีของไทยเมื่อครั้งที่ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดแห่งนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าวัดแห่งนี้มีความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ วัดเทพธิดารามวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อพระราชทานแก่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า และแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง เป็นวัดที่มีความโดดเด่นในเรื่องของสถาปัตยกรรม ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและจีน โดยเฉพาะหอไตรที่มีการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ได้รับรางวัลอนุรักษ์ดีเด่นจากยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลยทีเดียวครับ วัดเทพธิดารามวรวิหาร เดิมมีชื่อว่า วัดบ้านพญาไกรสวนหลวง เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์เจ้าหญิงวิลาสพระราชธิดาองค์ใหญ่ หรือกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนั่นเองครับ วัดแห่งนี้ใช้เวลาสร้างประมาณ สาม ปี และพระราชทานนามว่าวัดเทพธิดารามนับตั้งแต่นั้นมาครับ นอกจากนี้แล้ววัดแห่งนี้ยังเป็นที่พำนักของสุนทรภู่กวีเอกแห่งรัตนโกสินทร์ ที่เคยออกมาบวชที่นี่ประมาณสองพรรษา ทางวัดนะครับจึงได้มีการอนุรักษ์กุฏิของสุนทรภู่เอาไว้ให้เป็นบ้านกวีหรือพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เพื่อให้คนรุ่นหลังนะครับได้เข้าไปศึกษาความเป็นอยู่ของกวีท่านนี้ครับผม เนื่องจากวัดที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานแบบไทยและจีนนะครับ สิ่งแรกที่เราสังเกตได้นะครับ ก็คือหลังคาวัดจะไม่มีช่อฟ้าใบละกา และหางหงส์นอกจากนี้นะครับ ยังมีตุ๊กตาปั้นรูปคนที่มีเครื่องแต่งกายแบบจีนและไทย รวมถึงสัตว์ต่างๆ ซึ่งบ่งบอกถึงอิทธิพลของทั้งสองวัฒนธรรม ที่มีต่อวัดแห่งนี้ครับ เมื่อเข้ามาถึงวัดเทพธิดารามนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ ไปกราบไหว้พระพุทธเทววิราชนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าหลวงพ่อขาว พระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ สลักด้วยศิลาขาวบริสุทธิ์ ประดิษฐาน เวชยันต์บุษบกนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ เป็นพระพุทธรูปที่มีศิลปะงดงามอ่อนช้อย สมควรเป็นอย่างยิ่งต่อการไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองครับ เมื่อมองไปรอบๆนะครับ ภายในอุโบสถเราจะเห็นจิตรกรรมฝาผนังที่วาดเขียนด้วยลวดลายพุ่มข้าวบิน ซึ่งจะต่างจากจิตรกรรมฝาผนังจากวัดอื่นๆนะครับ ที่ปรากฏเรื่องราวจากนิทานชาดก หรือพุทธประวัติ นอกจากนี้นะครับ ยังมีภาพวาดของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ปรากฏอยู่บน ประตูทางด้านซ้ายของตัวพระอุโบสถนะครับ รวมถึงกระเบื้องเคลือบสีรูปหงส์คู่บนหน้าบันของพระอุโบสถนะครับ สัญลักษณ์ของความเป็นสตรีที่ยิ่งใหญ่และสง่างาม คู่กับมังกรตามความเชื่อของจีนนะครับ ทั้งหมดแล้วเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนั่นเองครับ